สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็แคมเปญต่างๆนะครับในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ วันพุธพรุ่งนี้นะ อย่างแรกนะครับก็จะมีแคมเปญ Engage Day นะครับ ตรงกับวันที่ 15 ของทุกเดือนพอดีนะ ตรงนี้ทุกคนจะได้สุ่มคนละ 1 มัตินะครับ ก็คือ 10 ตัวละครนะครับ ก็จะเป็นหุ่น 10 ตัวเนอะก็ บอกเลยว่าโอกาสออก UR ยากมาก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะ 0% นะ อาจจะแบบ 0.1 <laughs> แต่ว่ามันก็มีโอกาสออกเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่า พรุ่งนี้จะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมีหุ่นระดับ R แจกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Engage Hammer นะ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆเนี่ย เหมือนผู้เล่นญี่ปุ่นเขาก็ชอบนะ แต่ว่าของไทยนี่คงแบบ น้อยคนที่จะปั้นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะแจกเป็นบลูปินเนอะโอเค แล้วก็ในส่วนของการอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมี เริ่มต้นกิจกรรมนะครับ Challenge Battle เนอะแล้วก็มีตู้กาชาตู้ใหม่นะครับ ทั้งในส่วนของ Mobile Suit แล้วก็ Pilot นะครับ แล้วก็ จะมีของเข้ามาขายเพิ่มนะครับ ในร้าน Friend Shop นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มกิจกรรม Engage Day อย่างที่บอกไปนะครับ สำหรับตัวกิจกรรมนะครับก็คือ Challenge Battle นะครับ ที่มีรูปหน้าปกนะครับ เป็น ตัว Gundam Full Armor Thunderbolt นะครับ ยิงต่อสู้กับเจ้าซาคุ1 Big Gun นั่นเองนะครับ ตรงนี้ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นตั๋ว UR Custom แล้วก็เพชรนะครับ แล้วก็น่าจะมีฉายาในด่าน Extra ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับ ศัตรูเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะ ในคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ Mobile Suit นะครับที่อยู่ใน category ที่เขียนว่า White Mobile Suit แล้วก็ตัวที่เป็น Commander นะครับ จะได้รับ buff พิเศษใน challenge นี้นะครับ รายละเอียดการ buff นะครับสำหรับ White Mobile Suit นะครับ category White Mobile Suit จะได้รับ อาจจะสามารถทำ damage ได้สิ ทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 100%นะครับ ตรงนี้จะเป็น skill effect ที่เขาให้สำหรับตัว Mobile Suit ที่อยู่ใน category White Mobile Suit นะครับ ส่วน Mobile Suit ที่อยู่ใน category Commander นะครับ จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 50% นะครับ ตรงนี้ White Mobile Suit นี่แบบว่าเยอะมากนะครับ ส่วนมากกันดั้มเนี่ยจะ White Mobile Suit กันหมดแหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีตัวไหนบ้างที่เป็น White Mobile Suit นะคร่าวๆ แล้วก็ในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ก็จะมีตั๋วกาชาแจกนะครับ ก็จะเป็นกาชาตัวใหม่นะครับ ลิกดีเจไคแล้วก็ ตัว Pilot อามูโรนะครับแจกอย่างละ 3 ใบนะครับ ในช่วงเวลาของกิจกรรมนะ สำหรับตัวตู้กาชานะครับก็จะเป็นริกดีเจไคนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีม่วงนะครับไม่มีเขียนบอกตรงนี้เนอะ แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นตัว หุ่น Attribute สีม่วงนะครับแล้วก็ Pilot เป็นอัมโรเรนะครับคะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 7.5 ทั้งในส่วนของ Pilot แล้วก็ ในส่วนของ Mobile Suit เลยนะครับ เอาล่ะก่อนที่จะไปดูเกี่ยวกับรายละเอียดของ Mobile Suit ตัวใหม่แล้วก็ Pilot อัมโรเรนะครับเดี๋ยวขอไปดูในส่วนของ Mobile Suit ที่เราจะมาลงเล่นในกิจกรรมนี้กันก่อนนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับตรงนี้นะเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะ Unit Category นะครับนี่เราก็เลือกเป็น White Mobile Suit นะครับ น่าจะอยู่ล่างๆสุดเลยมั้งตัว W มันจะเรียงตามตัวอักษรนะนี่ไงWhite Mobile Suit นะครับทีนี้เราก็จะได้ดูว่าหุ่นตัวไหนที่จะได้ buff White Mobile Suit บ้างนะครับโอ้โหบอกเลยว่ากันดั้มนี่เรียงหน้ากันมาเป็นตับเลย <laughs> นะดูแล้วน่าจะสบายนะครับ ศัตรูเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะมันน่าจะเป็นตัว Full Armor Thunderbolt สีเหลืองตัวโล่ทั้งหมด6ตัวนะครับที่เราต้องสู้ด้วยนะถ้าอ้างอิงจากตอน JP นะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่คิดว่าจะใช่แหละเพราะว่าเขาคงไม่มานั่งเปลี่ยนหรอกมันเหนื่อย <laughs> นะครับอ่ะคร่าวๆนี่มีตามนี้เลยนะ เท่าที่เห็นนี่แบบเยอะมากนะครับ S Gundam นี่เลย1นะครับ Gundam ธรรมดา Full Armor Thunderbolt นะครับ Zeta นะ GP02 นี่ก็อยู่นะครับ แล้วก็มีตัวที่ผมไม่มีอีกตั้งเยอะนะอย่างเช่น ตัว Engage Gundam นะครับตัวนี้ Engage Zero with Booster นะแล้วก็ GP04 นะครับ G3 Gundam Moon Gundam นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดที่อยู่ในตู้ Super Limited อย่างไซกันดั้มด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าไซกันดั้มนี่มันจริงๆมันก็ทำ damage ได้ดีนะ เพียงแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันเอามาใช้แค่เล่นใน arena ยิงดีโอแล้วก็ทำ damage สีแดงเท่านั้นก็เลยยังไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วก็มีนิวกันดั้มนะครับรวมถึงตัวยูนิคอนนะครับ Full Armor Unicorn นี่ก็อยู่ในสีขาวนะครับส่วน category นะครับที่เป็น อีกอันหนึ่งก็คือ Commander นะครับ Commander จะอยู่ตรงตัว C โอเค ก็จะเป็นเหล่านี้เลยนะโอ้โหซาคุทูก็เป็น Commander นะครับก็ได้ buff เหมือนกันถึงจะ buff น้อยหน่อยนะโอ้เอสกันดั้มนี่ได้ทั้ง2 buff เลยนะครับ GP02 ได้ทั้ง2 buff เลย นะ Full Armor Thunderbolt ด้วยนะครับ ดิกัสซี่ก็เป็น Commander เหรอแล้วน่าจะเป็นหุ่นขาวด้วยมั้ง ไม่แน่ใจเดี๋ยวกดดูก่อน โอ้อิกาซี่เป็น Blue Mobile Suit นะครับ ถือว่าไม่ได้ buff ได้แค่อันเดียวเนอะ แล้วก็ยังมีทั้งฮายากุชิกินะครับ ชินันจูไซนะครับ แล้วก็ นิวกันดั้มตัวที่เป็น แลกจากเหรียญเนอะ ตัวเบนวูฟนะครับ แล้วก็อันนี้จะชื่ออะไรเคปลันใช่ไหมเคปลัน นะ รวมถึงเจ้านี่ด้วย เฮลไรเดอร์นะครับ คือตัวกิจกรรมอ่ะเล่นมีตัวเล่นเยอะมากนะครับดีโอเขามีคอมมานเดอร์นะ รวมถึงไนติงเกลด้วยนะครับ โหตัวที่แบบจะเล่นกิจกรรมนี้เยอะมากนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะปรับมาว่า ตัวบอสเนี่ยมันจะถึกแค่ไหนนะ คือเรื่อง damage มันไม่น่าจะเยอะอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าบอสมันจะเป็นหุ่นตัวโล่หมดเลยนะครับ 6 ตัวนะครับ ถ้าดูจากใน ข้อมูลจาก JP เนอะ ก็น่าจะง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Challenge Battle ครั้งที่ 1 นะครับ นี่รูปปกก็จะเป็นรูปปกที่เป็น Full Armor Thunderbolt นะครับ สู้กับ อาซาคุ1 Big Gun นะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีบอกอยู่นะว่าศัตรูจะเป็นทีมนี้นะครับเนี่ยมันอาจจะดูยากนิดนึงนะ <laughs> ภาพมันเล็กนะ พลังเนี่ยตอนของ JP อ่ะมันเป็นล้านกว่านะครับล้านหนึ่งเนอะ ซึ่งทีมธรรมดาก็ผ่านได้แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะปรับมายากมากเพราะว่าตัวตู้กาชานะครับมันเป็นตัวที่แบบไม่ได้เป็นตัวที่โหด นะคือสุ่มมา ก็แบบไม่ได้ช่วยให้จะแบกผ่านอะไรขนาดนั้นต้องเน้นเรื่องตัวที่แบบเรามีอยู่นะครับที่จะใช้ผ่านมากกว่านะ เพราะฉะนั้นคิดว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้รู้ว่ายากขึ้นขนาดไหนนะแต่คิดว่าพลังไม่เกิน 1.5 ล้านนะเต็มที่นะครับแล้วก็ฉายาจะได้เป็นรูปดาริวนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็มาดูข้อมูลของตู้กาชาตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับก็คือริกดีเจไคนั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็น Mobile Suit Attribute สีม่วงนะครับเป็นสาย generic นะครับเป็นรูปเท้าเนอะ คะแนนเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ 7.5 คะแนนนะครับตัวนี้จะอยู่ใน category นะครับ น่าจะเป็น prototype เนอะไว้ Mobile Suit นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น Earth Federation แล้วก็ High Mobility แล้วก็เป็น Commander นะครับตามนี้เลยมีอยู่ 5 อันนะครับ ลักษณะการต่อสู้ของตัวนี้นะตัวนี้มันจะสามารถฟื้น HP ตัวเองได้นะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหุ่นสาย generic นะครับก็คือเลือดมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการฟื้นเลือดของมันก็แบบแค่แบบพอประคองประคองนะครับแล้วก็มีความสามารถนะครับที่จะลดความเสียหาย ของตัวเองที่ได้รับนะครับทั้งในส่วนของ beam แล้วก็ทั้งในส่วนของกระสุนที่เป็น prototype หรือว่ากระสุนวัตถุกระสุนจริงกระสุนจรวดนั่นแหละประมาณนั้นนะครับมันทำให้ลดลงนะก็จะทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฮิวได้คือ มันจะเป็นตัวที่แบบไม่เด่นไปทางไหนทางหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบ ไปได้หมดเป็นออกแนวเป็ดๆซะมากกว่านะตัวนี้ นะครับอ่ะสำหรับ skill นะครับ ulti นะตัวนี้จะเป็น Beam Rifle นะ damage คิดเป็น 578% ของพลังโจมตีนะครับใส่ศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเวลา ulti ไปแล้วเนี่ยจะช่วยฟื้นฟู HP สูงสุดของตัวเองนะครับ10ฟื้นฟู HP 15% นะจาก HP สูงสุดนะครับ ทุกๆ5วินาทีเป็นเวลา20วินะครับก็คือ เท่าไหร่ประมาณ4ครั้งเนอะ5 4 20นะครับก็คือเด้งเลือดได้เวลาที่แบบเลือดลดไป ประมาณหนึ่งนะครับพอ ulti ปุ๊บเลือดก็จะกลับมาเต็มแล้วก็ตัวนี้นะครับพออัพ5ดาวนะครับ Transcendent Skill นะ ก็จะได้ ตรงนี้นะครับเป็น buff ช่วยเพิ่ม beam damage นะครับขึ้น 18% นะตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับแล้วก็ทำให้โดน beam damage ลดลงนะครับ 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับแล้วก็โดน projectile damage นะกระสุนวัตถุนะครับลดลง 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับความแม่นยำเพิ่มขึ้น 14% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะอัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับ 14% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะแล้วก็อัตรา critical นะครับเพิ่มขึ้น 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้เลยนะครับแล้วก็มีการ restore gauge นะครับ EX 50% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ก็คือเริ่มมามีเกจ EX 50 เลยนะถ้าเกิดเราอัพ5ดาวนะครับคือเห็นว่าตัวนี้มันมีทั้งเสริมความแม่นยำนะครับ 14% เสริมหลบ 14% ถ้าเราอัพ5ดาวนะ เพิ่ม critical ด้วยเพิ่ม beam damage ด้วยลด beam damage ด้วยลด projectile damage ด้วยนะครับ คือมันมีแบบทุกอย่างแล้วก็พอลา ulti อ่ะเด้งเลือดได้ด้วยมันจะเป็นตัวที่แบบ มันมีทุกอย่างเพียงแต่ว่าการ buff ของมันมันไม่ค่อยเยอะนะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อ่ะในส่วนของ skill ที่1นะครับ beam damage จะเพิ่มขึ้น 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับแล้วก็ beam damage ที่ได้รับลดลง 18% นะก็คือโดน beam damage เบาลง 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ด้วยนะรวมถึงโดน projectile damage นะครับกระสุนวัตถุนะลดลง 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ด้วยนะครับตรงนี้พอบวกกับ5ดาวเนี่ยรวมแล้วก็เป็น 36% ก็ถือว่าเป็นตัวที่ถึกนะ จะว่าถึกมันก็ไม่เชิงเพราะว่ามันเป็นสาย generic เลือดมันก็จะน้อยไปอีกนะครับแต่โดนเบาลงแน่นอนแหละนะครับ มองเผินๆนี่อาจจะเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ ตัว Full Armor Unicorn แต่ว่า Full Armor Unicorn จะถึกกว่านะครับ อันนั้นก็จะออกแนวถึกไปเลยใช่ไหมส่วนตัวนี้มันจะแบบถึกแต่ก็ไม่เต็มนะ ในส่วนของ skill ที่2นะครับตรงนี้ก็จะ ปลดปล่อย Beam Rifle นะครับเพิ่มอัตรา critical 18% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะความแม่นยำเพิ่มขึ้น 14% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้แล้วก็อัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 14% ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ รวมแล้วเนี่ย ประมาณอย่างละ 16% เลยอะ <laughs> เท่าที่ผมดูนะเว้นแต่ในส่วนของอัตราความแม่นยำนะครับแล้วก็การหลบหลีกนะครับ พอรวมออกมาเนี่ยก็คือคร่าวๆถ้าตัวนี้อัพ5ดาวใช่ไหม ตัว beam damage เพิ่มขึ้น 36%โดน beam damage ลดลง 36%โดน projectile damage ลดลง 36% ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 14 กับ 14 จาก 5 ดาวแล้วก็ทักษะที่ 2 รวมเป็น 28% ก็คือเพิ่มมาแค่ 28% มันก็ยังไม่ถึง 50% นะครับ ถ้าเจอตัวหลบจริงๆ อาจจะยิงไม่โดน แล้วก็ในส่วนของการหลบหลีก ถ้าอัพ 5 ดาวได้ 14%แล้วก็ทักษะที่ 2 skill 2เนี่ยเพิ่มอีก 14 เป็น 28 มันก็แค่ 28 แล้วก็ถ้าไปใส่พวกโมดูลหลบมันก็ได้ราวๆสัก 50-60 เต็มที่มันก็ไม่ถึงหลบ100นะครับคือแต่ก็พอหลบได้ไม่ใช่ว่าหลบไม่ได้เลยนะมันก็จะออกเป็นแนวแบบตัวกลางๆนิดนึงนะครับ สำหรับทักษะย่อยนะครับ หรือว่า sub skill นะ ตรงนี้ก็คือเมื่อเอาตัวนี้ไปเป็น sub นะครับ จะทำให้หุ่นที่เอาตัวนี้ไปเป็น sub ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 5% เนอะอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ Max HP เพิ่มขึ้น 5% นะครับ Beam Damage เพิ่มขึ้น 5% Projectile Damage เพิ่มขึ้น 5% นะครับ อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่การต่อสู้หมดเลยนะที่พูดไปนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำการ ulti นะครับ จะฟื้นค่า HP นะครับ 2.5% ทุกๆ 5 วิเป็นเวลา 20 วิ นะ ทุกๆ 5 วิเด้ง 2.5% นะก็เท่ากับเด้ง 4 ครั้งเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่เหมือนที่ตัวหลักได้นะ เพราะว่าอันนั้นจะได้ 15% อันนี้จะได้แค่ 2.5% นะ ถ้ากรณีเอาตัวนี้ไปเป็นตัว sup แต่ว่า Global เนี่ยยังไม่มานะระบบ sup นะครับ สำหรับอาวุธตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Beam Rifle Beam Naginata นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Beam Rifle เหมือนกัน ก็คือเป็นอาวุธ beam หมดเลยจำนวนฮิตถือว่าไม่เยอะนะครับ 3 ฮิตนะสำหรับ Beam Rifle นะ ทั้งอาวุธที่ 1 แล้วก็ 3 Beam Naginata มันเป็นอาวุธคล้ายๆง้าวอะนะครับ ก็ตีประชิดครั้งเดียวนะ ส่วนมากก็จะมีแบบนานๆทีบินตัดเข้าไปอยู่แล้ว พวกสาย generic นะครับ ในส่วนของ Mobile Suit นะครับ นั่นก็คือ Amuro Ray นะครับ รหัส C0167 นะครับ ตัวนี้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 7.5 นะครับ ตัวนี้เงื่อนไขเนี่ย ก็คือ Category นะ ก็จะเป็น Attribute สีม่วงนะครับ Prototype ต้นแบบแล้วก็ MS สีขาวนะครับ ก็คือ Mobile Suit White Mobile Suit นั่นแหละนะครับ skill ที่ 1 นะพูดถึง stat ก่อนตัวนี้นะครับ ค่าการยิงแล้วก็ค่า reaction จะค่อนข้างสูงนะครับ เด่นกว่า อาตีประชิดแล้วก็ ตัว resistance นะ ตัวต้านทานนะครับ ในส่วนของ skill ที่ 1 นะครับ เมื่อขับหุ่นที่เป็น attribute สีม่วงนะ จริงๆแล้วตรงนี้เขาแปลเขียนมาจากวิกิเนี่ยความรู้สึกของไฟ มันน่าจะเป็นค่าการยิงนะครับ เพิ่มขึ้น 21% นะครับ เป็นเวลา 20 วิ เมื่อทำความเสียหายนะ ตรงนี้ stack ได้สูงสุด 10 ครั้งนะครับ เอ้ยถือว่า เยอะเหมือนกันนะ ถ้า stack ได้ 10 ครั้งอาจจะ รวมแล้วโอ้โหแต่มันคง stack พร้อมกัน210คงยากนะ แต่ก็เป็นไปได้อ่ะแต่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับ skill ที่2นะเมื่อขับ ตัว Mobile Suit ที่อยู่ใน category White Mobile Suit นะครับความแม่นยำจะเพิ่มขึ้น 10% นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้แล้วก็เมื่อขับ Mobile Suit นะครับที่อยู่ใน category อันนี้น่าจะเป็น prototype นะต้นแบบนะครับความแม่นยำก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ก็ยังถือว่าถ้าคนขับตรงเนี่ยมันก็จะ buff ความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับจากเมื่อกี้ตอนที่หุ่นเนี่ยมันได้28ใช่ป่ะก็ถ้าได้คนขับตรงอีกเนี่ยก็เพิ่มอีก20เป็น48ถือว่ายิงได้แม่นอยู่แล้วก็ถ้ายิงแม่นเนี่ย ค่าการยิงมันน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับของตัวอามูโร่ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบ damage เด่นจ๋าขนาดนั้นนะตัวนี้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกอะตัวเนี้ยมันจะออกแนวๆแบบคือถึกก็ได้ ยิงก็ได้เด้งเลือดได้ด้วยหลบพอได้แล้วก็ยิงแม่นนะครับประมาณนั้นเลยนะก็น่าจะเป็นแค่ตัวที่เอาไว้เล่นกิจกรรมใน arena คงไม่น่าจะมีใครสุ่มมาเล่นเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้น่าจะมีผลอะไรนะตัวที่แบบจะเอาไปตีตัวสีเหลืองเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ ตัวซาคุบิ๊กกันใช่ป่ะที่จะ damage เด่นๆของสีม่วงนะ รวมถึง ตัวซิคูดนะครับตรงนั้นก็ damage แรงอยู่แล้วสีม่วงถือว่าแรงสุดของสีม่วงเลยมั้ง นะ นอกจากนั้นเนี่ย ตัวอย่าง บูเดตินี่ก็รู้สึกจะม่วงนะแล้วก็พวกตัว มูลกันดั้มก็ damage น่าจะเด่นกว่านะครับคือตัวนี้น่าจะเอามาเล่นกิจกรรมมากกว่านะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันกับ ตอนเล่นจริงของกิจกรรม Challenge Battle นะครับที่มีรูปหน้าปกเป็น Full Armor Thunderbolt กับไอ้เจ้าซาคุ1 Big Gun นะครับคิดว่าไม่น่าจะยากอะไรนะเพราะว่าดูจากตัวตู้กาชาที่มันออกมามันก็ไม่ใช่ตัวเก่งแบบเก่งเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคะแนนเฉลี่ย 7.5 นี่ถือว่าธรรมดามากนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ